เนี่ยระหว่างรอคิว ว่าแมคโครขุดไม่ทันแล้ว เราจะให้ดู ดินตรงนี้น่าจะ โอ้ยทำไมเอาดินมาเทตรงนี้นี่ โอ้ยทำไมติดเยอะแท้
สามเที่ยวแซะทีอ่ะ
โอ้ แสะเพลินเลยดิ
โอ้
โอ
ทีก็แซะนู่นแหละ
้
มันบนไม่ได้แล้ว
<laughs>
แซะกันทั้งวันเมื่อวานยิ่งกว่านี้อีก
เหรออันนี้ไม่ค่อยติดบ่ แต่รอแซะตอนเย็นทีเดียวนะสงสัยครึ่งคัน
โอ้
ต้องเอาแมคโครแหละ
รอแซะจนเย็นก็เทไว้ให้เขาหน่อยเดียวแหละ
<laughs> ไหนคันนี้ติดไหม พวกคันนี้ทำไมมันไม่ติดวะ โอ้เท่าแกดิรถตัวเองใส่แต่ดินแห้ง เออ ใส่แล้วดิรถตัวเองไม่ติดเลยใส่แต่ดินแห้ง
นะ
<laughs> รถเท่าแกหรอ ใส่ดินแห้งมันไม่ติด
โอ้ยครับเลย
<laughs>
เดี๋ยวใจจะหมดแล้วดินบ่อเนี่ย
เหรอ โอ้ยมันเหนื่อยตอนนี้แล้วนี่
ติดอยู่แค่นี้แหละก็ช่วงตูดนี่แหละ
ถ้ามันเป็นกระบะท้องเรือมันไม่น่าจะติดเนาะ
ทุกคัน เหล็กและกระพะยังอยู่นู่นเลย
อยู่ที่เท <laughs> มันลงแล้วดำมันลง
แซะกันอยู่นู่นเลย
ยกสูงๆพี่ต่อมันแซะง่าย
มันลงน้ำมันลง
แล้วมันอ๋อขึ้นสุดมันลงเองเหรอ โอ้ มือพองแน่ มือพองแน่งานนี้ อ๋อ
เรียกต่อ
ไปแล้วช่างแชมป์ เนี่ยแล้ว ดินเหนียวมันชอบมันอุดตามปากนกแก้วเนี่ยมันจะงับไม่ได้แล้วนี่ เนี่ยเห็นไหมค้างแล้ว เนี่ยมันอยู่ก้อนหนึ่ง
วันนั้นวิ่งกลับอักวันไหนมาไม่เห็นมาวิ่ง
ไหน ขายไม้ไง
อ๋อ
ไปขายไม้เพิ่งหมดวันก่อน
วันแรกวิ่งกับแจ๊บได้คนเกือบ30
<laughs>
กินใกล้ไง
อืม บ้านตรงไหนบ้านตรงทางออกนั่นน่ะ ออกมา
ออกมาก็เลี้ยวซ้ายก็ที บ้านดีด
บ้านดินใหม่
มีอีกจะไม่หมดที่ไหนก็มากกว่านะ
เหลืออีกบ่
เยอะ
โอ้อะไรมันเยอะกว่าบ้านอื่นแน่
เดี๋ยวมีก้านเหลืองอีก400-500 เที่ยว
<laughs> เหรอตรงไหนก้านเหลือง
ไอ้หน้าเก่าเลย ยางก็ไปหมดแล้วเนี่ย
เออวิ่งนี่แหละ เป็นไรเหลือข้างหนึ่ง ข้างหนึ่ง <laughs> ล้วนเลย ข้างใน
เปลี่ยนคู่เนี่ย
เออ
เอาหน้ามาใส่หลัง
อันนี้อ๋อตั้งแต่ตอนนั้นยังไม่ได้เปลี่ยนอ๋ออันนี้มันใส่นี่แล้วซื้อใหม่ใส่ข้างหน้า เออแบบนั้นเลยมันต้องข้างหน้าต้องเอาชัวร์ไว้ก่อน
นั่นแหละ วันนั้นก็รั่ว ไปเปลี่ยนวันที่ตั้มรั่ว วันหนึ่งก็ผมก็รั่ววันที่ 2 3
เหรอ ล้อหน้าบ่ แล้วลมมันไม่หมดบ่
ฮะ
ลมมันไม่หมดบ่
หมดแล้วออกมาเสียงมันตึ๊กตึ๊กอ้าว
เราเห็นก่อน
เห็นก่อนกดมาแล้ว เสียงมันตึ๊กตึ๊ก
แล้วแหนบทำยังแหนบ
ยัง
อ่ะ มันก็หักอยู่งั้นบ่ โอ้ สายโหด วิ่งจนแหนบหัก เออเสียงนิ่มเหรอ เนี่ยยางไปหมดแล้ว
ออกมาอยู่เนี่ย
<laughs> มันไม่ตกหายบ่
ยังฟังอยู่
โอ้ ไหนรถไถ
ไอ้ฟ้า
ไม่ได้ดันบ่
เอาดันเอง ได้ไหมพ่ออ่ะฮะดีเปล่ายังไม่ได้ไปเลย โอ้ยแล้วจะไปตอนไหนร้านไม่ปิดเลยเนี่ย ทำไมมันดัง
ท่ออะไร
เศษท่อ
ฮะ
เศษท่อ
เอามาเปะเนี่ย
เอามาออกข้างไงมันเป่าโดน
โดนบางฝุ่น
บังฝุ่น นิ่มเลย
อ๋อ นี่เม้งเนาะร้อน
เนี่ยก็อยู่เท่าเก่าแหละ ที่เดิม
<laughs> ไหนท่อมันออกตรงไหน
ดูนะ
มันออกตรงหลังบ่
ออกตรงหลังเลยแล้วโดน
โอ้ไม่ได้ต้องงอออกข้าง
บังฝุ่นนิ่มเลยอ่ะ นิ่มแล้วมันร้อน
เดี๋ยวมัน
มันหายใจ
<laughs> เดี๋ยวมันละลาย
นั่นแหละ
อันนี้ไม่เจอทางเหยียบไกลๆเหยียบไกลๆละลายเลยนะนี่
อะไรแล้วจับเมื่อวานดูโหร้อนเอาท่อเลนไหม อะไรท่อเหล็กอ่ะ
มันเลยมันเคยติง2 นิ้วบ่นี่
โอ้ยเอา
3 นิ้วครึ่งโอ้ 2 นิ้วครึ่งนี่
หาซื้อเศษท่อ ซื้อ
เตะแค่ร้อย3 นิ้วนะนี่ไม่
เศษท่อดำๆนะตาม
นี่2 นิ้วครับ2 นิ้ว
ประมาณ2 เศษท่อ ดำๆที่ร้านมาเนี่ยเอาสัก เมตรนึงก็ได้
โอ้น้อยเทเอาสัก2 เม็ด
ซื้อเลดมาวนเลยแปดแปด
ท่อดำนี่แหละ
<laughs>
โดนบางปุ่นมันร้อน
มันจะขาด
อันนี้บางปุ่นมันขาดเลย
รู้สึกเปลี่ยนใหม่พันกว่า
ใส่ข้องอ
โอเคใช่ไหม ดำมาเลยดีแล้ว เดี๋ยวเขาจะหาว่าที่
เดี๋ยวแต่งบอก
ทำหน้าตาเขา
<laughs>
ดูนี่ร้อนนิ่มเลยเนี่ย เห็นไหม
อืม โอเคครับคลิปนี้ก็ ให้จบเพียงเท่านี้ <laughs> เจอดินเหนียวนะ แซะกันเพลินเลย ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ